ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก เอาวันนี้หนุ่มอุบล มาขอนแก่นนะครับ โอ้ งานหนักงานหนัก ถ้าทำอย่างนี้เป็นดิน เปียกดินทราย คิวดินมันจะออกวะเนาะ อุบลเนี่ย130ซูมิโตโม น้องโม่นะครับเนี่ยโอ้ ต้องได้ขุดเวียงครับ ขุดเวียงเพราะว่ารถไถสองคันก็เจียดไม่ได้ งานแบบนี้โอ้เปลืองน้ำมันครับ เอา โอ้ น้ำย่อยสดๆเลย ว่านะ โอ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับชาว YouTube ทั่วประเทศทั่วโลก โอ้ ใช้วิธีอย่างนี้ ทำงานยากจังเลย อ้อ ใส่ลาเฮ็ดจังไดเนาะ แก้ไขแบบไหนโอ้ น้ำกระเด็นจวดจวดจวดเอา ท่านผู้ชมเอ้ย ใช้สีมือแบบนี้ก็ได้อยู่แต่มันจะเปลืองน้ำมันเนาะโอ้ย เอาเป็นกำลังใจให้ครับ หาอยู่หากินเจ้าเนาะอันนั้นพี่โมโอ้ย ทำงานยากครับทรมาน เอา ต้องสู้ครับชีวิตต้องสู้เอา วางแผนอยู่กับมือแมคโครรถดำรถไถแล้วเนาะ ท่านผู้ชมไป วางแผนบริเวณนี้ถมหมดครับแต่ยังไม่ไปไหนมาไหนเลยดินไม่ดี โอ้เอาน้องนุ่งเลยสู้ๆ ครับอันนี้ ซูมิโตโม่เนี่ยโอ้ยเมื่อกี้นี้ รีวิวรุ่น น้องอันนี้รุ่นพี่นี่โอ้ทำยากครับดิน ตรงนี้ออกน้ำโอ้น้องนุ่งเราก็ได้ล็อก เฮ็ดยากเนาะบัดนี้ ตั้งเครื่องสูบน้ำบ่ได้หยุดได้หย่อน โอ้ ตอนนี้กำลังเร่งสปีดเนาะ ทำไป ทำยากครับล็อกนี้โอ้ ถ้าเลือกล็อกผิดก็ลำบากครับทำงาน ลอกนะครับ บริเวณนี้มันใกล้น้ำครับบริเวณนี้ สูบน้ำอยู่ตลอดเนี่ยโอ้ เอาสู้ๆใส่มาจากไกล เจ้าอุบลนะบริเวณนี้ ทำยากมีน้ำ ท่านผู้ชมเอ้ย เห็นมาแต่เมืองอุบล มาล่าฝันล่าเงินโอ้ยเป็นไงเนาะ เอาสู้ครับใครเป็นเฒ่าแก่แมคโครจะรู้ดีว่า กว่าจะได้เงินนี่ลำบากแค่ไหน เป็นเฒ่าแก่แมคโครเนี่ย ท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอา FC เฮาร่ำๆ รวยๆ สุขสุขคนนะครับเด้อ เอา สวัสดีครับผม ดินตรงโซนนี้ออกน้ำ ผมก็ออกอยู่เป็นดินทราย เพราะว่าทำยาก อันนี้ยิ่งยากกว่าเนี่ย โอ้ย คนอะ ต้องใช้แมคโครรับ น้ำมันเราก็เปลือง โอ้ จีระวางได้เนาะ บางทีให้เพิ่มราคาขึ้นอีกบ่เนาะ โอ้ ย่างจกจากจกจากลงมา เอา ท่านผู้ชมเอ้ย ดินเปียกๆ โอ้ เอา น้ำย่อยสดๆ เลย โอ้ย สวยๆ จจาก